จากวันนั้นที่เลยผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกัน ในเวลานั้น พาให้ฉันได้พบเจอ บุญเหล่านั้นปลื้มใจไม่เบา เข้ามาทำให้เราสุขสันต์ปลื้มใจทุกครั้งที่ฉันได้นึกถึงบุญก็ใจฉันมีเพียงภาพบุญ เท่านั้น และแม้ จะผ่านไปนานนาน จะไม่ลบจากใจมีความปลื้มใจ เท่านั้น ภาพบุญยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกบุญที่เราได้ผ่านภาพบุญเหล่านั้นที่เราร่วมกันสร้างบุญ ทุกๆครั้ง
อิเมมะยัง ภันเต
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ร่วมใจกัน
ได้ร่วมใจกัน
ให้ธุรกิจการงาน
ให้ธุรกิจการงาน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
จตุปัจจยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
กันสร้างบุญ ทุกๆครา ที่ผ่านมา
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เหมือนเดิมทุกอย่างที่เราได้ผ่านภาพบุญเหล่านั้นที่เราร่วมกันสร้างบุญ ทุกๆครา ที่ผ่านมาด้วยกัน ภาพบุญทุกงานยังคงจดจำ
นิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต ตังทุลานิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตน ทนหิวบำเพ็ญตบะ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสักครานงามกว่าดวงดาว
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสักรานงามกว่าดวงดาว สุขใจเหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกล มองไป รอบตัว ตาฉันพร่ามัว ด้วยน้ำตาริน ใจฉันดื่มกิน อิ่มรสสุขทิพย์ ด้วยปีติใจ ทุกสิ่ง ภายใน บุพพารามฉันได้สร้างไว้ เพื่อน้อม ถวายท่านทักขิไณย แหล่งเนื้อนาบุญ ฟ้าแดด ลมฝน ด้วยความสุขล้นการสร้างอาราม ดังดอกบัวบาน ยามรักอุทัยไขแสงไออุ่น โลกจะสุขสันต์เราขานรับธรรม พระผู้ทรงคุณ จิตใจทุกคนหอมกรุ่น ด้วยศีลและธรรม ของพระสัมมา ใจเอ่ยชื่นใจจังเลย เหมือนเลื่อนลอยในสวนสวรรค์ สวนนันทวัน จิตลดาวันอันตรการตา ลูกหลานเลนเรา ดังเทพบุตรเทพธิดา ร่าเริงปรีดา ปลื้มในบุญญาสร้างบุพพาราม
เพื่อบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่
เนินชีวิตได้ถูกต้อง ปลอดภัย มีเป้าหมายไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
อิมังสะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมใจกัน
ให้ปฏิบัติธรรมได้โดยง่าย
ให้ปฏิบัติธรรมได้โดยง่าย
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ตั้งแต่วันนั้นที่ไกลห่างกันไม่ได้พบหน้า ยังจำคำสอนทุกถ้อยวาจาในใจเสมอ
ยังทุ่มชีวิตสร้างสรรค์ความดีให้งามเลิศเลอ
และยังรอเจอรอวันเวลา
ที่เราพบกัน
จะผ่านกี่วันกี่เดือนกี่ปียังรอพบพ่อ พวกเราจะรอมุ่งมั่นความดีสร้างโลกสุขสันต์
จะทุ่มชีวิตของเรานี้ไว้เพื่อเป็นเดิมพัน ให้ดวงตะวันนั้นมองพวกเราด้วยเปรมปรีดา
อยากบอก
คิดถึง ให้ดังก้องฟ้า ฝากดวงจันทราและดวงดาราส่งใจไปถึง อยากบอกว่ารัก ห่วงหา อาทรด้วยใจคนหนึ่งจะขอทำดีเพื่อใครคนหนึ่งอยู่ในหัวใจ ลูกยังคิดถึงทุกการผ่านไป ลูกคิดถึงพ่อ สวดมนต์ภาวนาทุกวันเฝ้าขอให้พ่อสดใส สร้างบารมีทุ่มเทชีวิตให้พ่อชื่นใจ ส่งความห่วงใยนี้เป็นบุญไป แทบเท้าพระพ่อ
พวกเราวีสตาร์ล้วนก้าวเข้ามาเพื่อสร้างคุณความดี พวกเราเด็กดีไม่มีอ่อนแอและจะไม่ยอมถอย
จะแดดจะฝนจะไกลจะไกลเราจะไม่ท้อก้าวเดินต่อไป
มุ่งมั่นเข้าไว้ทำดีเข้าไว้เพื่อโลกที่สวยงาม
เด็กดีวีสตาร์จะทำดีทุกครา We are V Star จะทำดีทุกครา มาเร็วก้าวเข้ามา มากันให้พร้อมหน้า มาเร็ว
บุญที่ทำเอาไว้ ครานั้น บันทึกอยู่ในศูนย์กลางกาย กลั่นดวงใจให้ใส ไม่ร้อนรน บุญเป็นดังหยาดฝนฉโลมจิตใจ อิ่มเอมใจทุกครั้งยิ่งนึกยิ่งสุขใจ
แต่ความตั้งใจไม่เปลี่ยน แล้วก็นึกถึงวันที่เราปรารณาไว้ ความปลื้มมันเกิดขึ้น ถ้าในระหว่างทางใจเราไม่เปลี่ยน สำเร็จแน่นอนค่ะ
ปลื้มกับกฐินของหลวงพ่อค่ะ ได้สัมผัสถึง3 ครั้งค่ะปีนี้
ต้องได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเป็นผู้ ประธานกับโยมสุพรรษานะคะ
เริ่มต้นกันมาตั้งแต่10 กว่าปีก่อน อาจจะตั้งแต่เรายัง เป็นเด็กเหมือนกันนะจ๊ะตั้งแต่คุณพี่เป็นเด็กอยู่เลยนะ ก็ยังตั้งแต่วัดพุทธกระทูเบิกนู่นนะก็เจอกันมายาวนาน จนปัจจุบันนี้ก็น่าจะ ผมคิดว่า20 ปีนะจ๊ะ20 ปีจนกระทั่งน้องๆก็เติบโตจนมาเป็น จากอาสาสมัครตัวเล็กคอย ยกรองเท้าคอยปูอาสนะให้ป้าๆคอยยกผ้าไตรให้นะจ๊ะจนวันนี้เนี่ยความสำเร็จนั้นได้บังเกิดแล้วได้มาเป็นประธานกฐินในวันนี้นะจ๊ะ
มันเกิดขึ้นที่ว่าเราอะซ้อมที่จะถวายทานใช่ไหมคะกับประธาน แล้วก็เราก็เหมือนกับเป็นตัวแทนแบบ เรา เหมือนว่าเราเป็นประธานนะคะแล้วก็ถ่ายกัน พี่เก๋ไอก็มองหน้ากันแล้วก็ มันน่าจะมีสักปีนะที่เราทำอะไรร่วมกันแบบนี้ค่ะ คือ กลุ่มเรามีกันมานานแล้วอะค่ะ ตั้งแต่แบบไม่ค่อยมีใครแต่ไอกับพี่เนตเริ่มกันสองคนกับพี่สามคนช่วงพิธีกรรมอะค่ะตอนเริ่มอยู่กับเยตบอยแล้วก็ มีแบบขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปี ไอก็ ไอรักน้องๆทุกคนไอก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นอะไรที่เราคุ้มที่จะทำด้วยกันสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยแล้วก็ ทำให้เราสำเร็จในวันนี้ค่ะแล้วก็ ถ้าเกิดคนเดินเข้ามาแล้วก็ คนปลื้มค่ะ
เหมือนที่ไอบอกอะค่ะก็คือว่า มานั่งคุยกันบอกพี่เก๋เอาป่ะเอาป่ะเราก็เอาเลย แล้วในตอนนั้นอะคือเราก็ยังว่างเปล่าแต่ก็มีความรู้สึกว่าได้นะยังไงก็ได้เราก็รวบรวมน้องๆซึ่งตอนนั้นก็ยัง เป็นใช่ยังเรียนกันอยู่เลยค่ะเฮ้ยน้องจะไหวหรือเปล่าแต่เราก็แบบไม่เป็นไรน้องไหวเท่าไหร่เท่านั้นขอแค่น้องได้ร่วม แล้วพวกพี่ๆก็คอยเติมให้อย่างเงี้ยค่ะค่ะก็วันนี้ก็เป็นภาพที่ปลื้มมากเพราะว่า น้องๆทุกคนได้เห็นได้มองพี่ๆป้าๆนะคะทุกคนจากมุมข้างบนนะคะก็คือ พี่ๆป้าๆร้องไห้ เพราะด้วยความปลื้มนะคะก็ได้เห็นพวกเรามาตั้งแต่อายุน้อยๆเนาะจนถึงตอนนี้พวกเราก็ได้มาเป็นประธานกฐินแล้วก็ได้ทำสำเร็จในวันนี้จนได้ค่ะ
ตั้งแต่เด็กเห็นพวกผมมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ จนตอนนี้เป็นอาสาสมัครที่แทบจะ ต้องใช้ รถเข็นแล้ว <laughs> ลุกก็โอยนั่งก็โอยแต่ยังมีใจรักในพระพุทธศาสนา รักป้าแม่ๆทุกคนแล้วก็ พระอาจารย์ที่คอยดูแลเป็นอย่างดี ก็
ทุกงานยังคงจดจำ